สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีกรกฎทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาวพระพฤหัสย้ายราศีเข้าสู่ภพเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเกิดผลในด้านใดกับชาวลัคนาราศีกรกฎบ้าง ชาวลัคนาราศีกรกฎตามโหราศาสตร์ไทยคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึงวันที่ 15 สิงหาคม แล้วก็ดาวพระพฤหัสจะย้ายในวันที่ 13 พฤษภาคมถึงวันที่ 2 ตุลาคม 2568 เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเกิดผลอะไรกับชาวลัคนาราศีกรกฎบ้างนะคะ ดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนสุภาเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วย สุภวินาศอริวินาศก็หมายถึงคุณจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นจาก ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง จบบางสิ่งบางอย่าง หรือถ้ามีศัตรูในช่วงนี้ศัตรูก็จะพินาศ อริแพ้ภัยตัวเอง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้คุณจะดูโดดเด่น คุณจะมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก เป็นเรื่องของการได้ดังใจ แล้วก็ถูกอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ในส่วนของไพ่ทาโร่จะบอกอะไรชาวลัคนาราศีกรกฎ เป็นการดูโดยรวมนะคะ อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัวดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ โอ้ไพ่ใบแรก อัศวินถือเหรียญการเงินจะเข้ามานะคะข่าวดีในเรื่องของการเงิน การเงินคล่องขึ้น Justice ขึ้นมาความชัดเจนในเรื่องของการเงินหรือแนวทางในเรื่องของการหารายได้จะชัดเจนมากขึ้น บางท่านก็ได้เงินจากในเรื่องของตัวบทกฎหมายหรือ ในเรื่องของคดีความต่างๆคุณน่าจะได้เงิน Page of Cup เหมือนคุณจะได้ดั่งใจกับสิ่งที่คุณวางเป้าหมายไว้หรือ สิ่งที่คุณแบบอาจจะ กำลังที่จะเหมือนกับ วางเป้าหมายวางรากฐานหรือ ความสำเร็จในด้านที่คุณแบบพุ่งเป้าหมายไว้มันจะมีเกณฑ์ที่จะได้ดังใจนะคะ โอ้ The World ขึ้นมา The Lover The World คุณดูโดดเด่นคุณดูมีสังคมวงกว้างมากขึ้นหรือคุณเป็นคนที่เป็นที่รู้จักของสังคมวงกว้าง Knight of Cup การเดินทางโดดเด่นมากๆเป็นช่วงที่บางท่านอาจจะมีความรักเข้ามานะคะความรักก็โดดเด่น แล้วก็สามเหรียญ The Death เด็กถือไม้เท้า โอ้ ราชาถือไม้เท้า เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่จะนำความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวของคุณ คุณดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีอำนาจการตัดสินใจ แล้วก็เป็นผู้นำ วุฒิของการเป็นผู้นำจะสูงมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ ชอบเรียนรู้ คุณไม่หยุดที่จะเรียนรู้ มันก็เลยทำให้ตัวของคุณก้าวหน้าได้อย่าง ไม่ยากสำหรับตัวคุณนะคะ คุณดูเป็นคนที่เปิดโลกกว้าง บางท่านก็อาจจะไปอยู่ต่างประเทศต่างที่ต่างถิ่นแดนไกล หรือเป็นคนที่เข้ากับวงสังคมได้ง่ายมากๆ คุณเป็นคนที่สวยที่หล่อ แล้วก็เหมือนกับ ไม่ว่าคุณทำอะไรก็เป็นที่น่าจับตามอง ดูทำอะไรก็ดูแบบน่ารัก กิริยามารยาทดี แต่งตัวดี ดูโดดเด่นในวงสังคมหรือในด้านที่คุณเหมือนว่าถ้าคุณยืนอยู่กับผู้คน10คน คนอื่นๆจะมองคุณ เพราะคุณเหมือนมีชายมีแสงในตัว เหมือนมีออร่าบางสิ่งบางอย่างในตัวเนาะ ไม่ใช่เพิ่งเป็น คุณอาจจะเป็นตั้งแต่เด็กก็ได้ คุณดู มีในเรื่องของเสน่ห์ที่ดึงดูดกับเรื่องต่างๆเข้ามา ดึงดูดความสำเร็จ ดึงดูดเงินทอง การพูดเพราะ การ จริตจะก้านแบบดูน่ารักไปหมดอะค่ะ ก็มีในเรื่องของ คนที่จะเข้ามาหวังผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างกับคุณด้วยนะคะ หรือมีคนที่อิจฉากับการที่คุณเป็นแบบนี้ ไม่ว่าทำอะไรคุณก็ประสบความสำเร็จได้ไวกว่าคนอื่นๆ ก็ บางท่านก็เป็นช่วงที่ตัวของคุณดูโดดเด่น ช่วงนี้มีในเรื่องของการได้ทำสัญญา ได้เซ็นสัญญา การได้ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของตัวบทกฎหมาย การได้เงินทองจากการเซ็นสัญญาอะไรแบบนั้นก็ได้ หรือบางท่านเป็นช่วงที่คุณจะมี ความรับผิดชอบที่สูงขึ้น การได้โอกาสบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของงาน หรือบางท่านก็เป็นช่วงที่คุณดูโดดเด่น การเดินทางได้โอกาสใหม่ๆ แล้วก็เหมือน ไม่ว่าคุณจะอยากทำอะไรในช่วงนี้ มันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่จะไปในทิศทางที่ดี การเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆ กับการได้งานใหม่ หรือ ใครที่รู้สึกว่าอยู่ ตรงนี้แล้วมันมีความอึดอัด กดดัน หรืออยากจะเปลี่ยนแปลงใดๆก็แล้วแต่มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การออกเดินทางตามหาความฝันตัวเอง หรือ ถ้าคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะดู ไม่ว่าคุณจะพูดอะไร คุณจะดูมีเครดิตอะค่ะ มีคนเชื่อถือคุณแล้วก็ตอบรับในด้านที่ ดีๆกับคุณ การได้เซ็นสัญญาอะไรแบบนั้นก็จะเกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าตัวของคุณเป็นอย่างไรอีก คุณดูเป็นผู้ใหญ่ใจดีหรือไม่ก็คุณจะถูกอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ลังเลใจคุณจะถูกดึงดูดในเรื่องของการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างด้วย sense สัมผัสหรือ คุณมี sixth sense ที่ดีอะค่ะ รู้ว่าใครมาดีมาร้ายหรือเป็นคนที่ ไม่ชอบแบบ เปิดเผยตัวเป็นคนที่ชอบเก็บตัวอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือถ้ามีความสำเร็จใดๆคุณก็จะแบบไม่ค่อยเปิดเผยอะชอบเก็บเนื้อเก็บตัวชอบเก็บความสำเร็จของตัวเองไว้ แล้วก็ชอบอยู่บ้านชอบติดบ้านอะไรแบบนั้นเป็นคนที่อาจจะมีโลกส่วนตัวสูงเป็น introvert ก็ได้ในบางท่าน คุณเป็นคนที่ ง่ายๆสบายๆอะไรก็ได้แต่อะไรก็ได้ของคุณมันดูเลิศหรูนะคะ เป็นคนที่ชอบอยู่สันโดษชอบฉายเดี่ยวกับงานต่างๆหรือชอบทำงานคนเดียวอะ ถึงจะเป็นทีมแต่คุณก็เหมือนกับเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงอยู่ดีคุณก็ชอบทำงานคนเดียวมันจะนำความก้าวหน้าให้คุณมากกว่าอะไรแบบนั้น คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วก็ถ้าบางท่านทำงานกับสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ก็อาจจะไปในทางการช่วยเหลือสังคมการช่วยเหลือผู้คนหรืออาจจะเป็นหมอดูก็ได้ในบางท่าน ก็เป็นในเรื่องของเป็นคนที่ใจดีค่ะ แล้วก็ชอบให้ความรู้ ถ้าบางท่านก็อาจจะเป็นสอนเป็นสายสอนสายให้ความรู้ก็ได้ถ้าทำงานเกี่ยวกับสื่อโซเชียลโลกออนไลน์เนาะก็ เป็นจริตของคุณที่มันเป็นแบบ เป็นความอบอุ่นเนาะใครอยู่ใกล้คุณก็รู้สึกหลงรักคุณอะ lover อะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีตุลเกิดอะไรขึ้นกับคุณในช่วงที่ดาวพระพฤหัสอยู่ในภพเรือนสุภะคะ ตื่นรู้ โอกาสดีข่าวดีกำลังเข้ามานะคะ ในเรื่องของงานเนาะ งานของคุณอาจจะเปรี้ยงป้าง เป็นที่รู้จักในวงสังคมวงกว้างหรือ บางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้อื่นเนาะ ก็เป็นช่วงที่คุณจะโดดเด่น บางท่านก็ถ้าก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาสะดุดติดขัดในเรื่องของการงานคุณก็จะสามารถจะฟื้นตัวหรือไม่ก็ ถูกอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ผ่านเรื่องราววิกฤตต่างๆไปได้ในเรื่องของการงาน บางท่านก็ระวังในเรื่องของการช่วยเหลือคนอื่นนะคะมันอาจจะทำให้ตัวของคุณเดือดร้อนได้เหมือนกัน เพื่อนฝูงคุณจะเข้าสังคมวงกว้างมากขึ้นการ ไม่ว่าทำงานใดๆก็โอกาสที่จะได้เฉลิมฉลองโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีเข้ามานะคะ ชัยชนะโอ้โดดเด่นมากๆคุณจะเป็นที่ยอมรับในวงสังคมนั้นๆที่คุณเข้าไป สัมผัสหรือเข้าไปดิวด้วยก็มีเกณฑ์ที่จะถ้าเป็นในเรื่องของการค้าการขายก็จะได้ยอดได้เป้าเป็นที่รู้จักลูกค้าเข้ามา ตอบรับในด้านดีลูกค้าเข้ามา support หรือไม่ก็ บางท่านอาจจะหมายถึงถ้าทำงานเกี่ยวกับ ในเรื่องของความยุติธรรมหรือตัวบทกฎหมายต่างๆก็มีเกณฑ์ที่คุณจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมันเป็นข่าวดีสำหรับคุณนะคะมันการ ได้ดังใจหรือมีเกณฑ์ที่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของผลงานมันจะเป็นที่ประจักษ์มันจะโดดเด่นมันจะมีชื่อเสียง แล้วก็มีคนรู้จักคุณเยอะมากขึ้น บางท่านอย่างที่บอกเคย อยู่ในจุดที่เป็นคนที่มีคนรู้จักอยู่แล้วคุณก็จะโดดเด่นโด่งดังมากกว่าเดิม โอกาสของการได้รายได้ก็จะมีมากขึ้นแล้วก็วงสังคมใหม่ๆก็เหมือนคุณจะเข้าไปสู่สังคมใหม่ๆมากขึ้นด้วยเหมือนกัน ดูไปไหนใครๆก็ตอบรับในด้านดีนะคะ บางท่านก็ทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของ แรงดึงดูด เสน่ห์ค่ะเสน่ห์ของคุณแรงดึงดูดในด้านต่างๆมันเหมือนกับว่าตัวของคุณขายตัวเองอะค่ะขายความรู้ความสามารถหรือเป็นจุดสนใจสามารถจะดึงดูดคนที่เข้ามา หลงไหลได้ปลื้มคุณมากขึ้นเป็น FC คุณมากขึ้นทำให้คุณโดดเด่นโด่งดังมากขึ้นอะไรแบบนั้นหรือบางท่านถ้า ตัดสินใจได้ ทำโปรเจกต์ใหม่งานใหม่ก็มีโอกาสที่คุณจะถูกตอบรับในด้านดีการขายได้ยอดได้เป้าการเป็นนายหน้าต่างๆก็ดูมีการเงินที่ไหลลื่นมากขึ้น แต่ว่าต้องขยันอดทนด้วยนะคะไม่ใช่รออย่างเดียวเนาะงานของคุณอาจจะต้องเดินทางมากขึ้นเข้าหาลูกค้ามากขึ้นแต่ก็จะนำความสำเร็จเกิดขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไร การเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นอย่างไรคะ โอ้การเงินจะดีขึ้นค่ะดูมีความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์เข้ามาการเงินดูไหลลื่นมากขึ้นถ้าก่อนหน้านี้คุณเคยเสียเงินกับคนรักคู่ครองเสียเงินกับบุตรบริวารลูกหลานเสียเงินกับในเรื่องของครอบครัวหรือ การไว้ใจคนก็ได้อาจจะโดนหลอกโดนโกงมาบ้างแล้วหรืออาจจะให้ยืมไปแล้วไม่ได้คืนอะไรแบบนี้มันมีเข้ามา เหมือนคุณเป็นเดอะแบกกับครอบครัวกับคนรอบข้างที่คอยเอาเปรียบคุณเนาะแต่ตอนนี้คุณดูมีความสุขเพราะว่าการเงินของคุณมันฟื้นตัวบางท่านก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินแบบปุบปับฉับพลัน การดีลงานการทำงานอะไรของคุณก็แล้วแต่มันมีเกณฑ์ได้เงินมากขึ้นบางท่านก็ ถ้าอยากซื้ออะไรในช่วงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะอาจจะเสียเงินโดยใช่เหตุหรืออาจจะได้ของไม่ตรงปกก็ได้ หรือบางท่านก็ปุ๊บปั๊บรับโชคในช่วงนี้ เดอะซันขึ้นมา การเงินของคุณเป็นช่วงดวงเปิดฟ้าเปิดแรงปรารถนาแรงดึงดูดในเรื่องของการเงินของคุณมีมากคุณจะมี เหมือนกับว่า กำลังวังชาแรงผลักดัน การทำงานของคุณอย่างบ้าคลั่งหรือการทำงานอย่าง ตั้งใจหรือ อยากได้ยอดได้เป้าอยากได้เงินที่มากขึ้นเหมือนคุณพยายามแล้วก็มีเป้าหมายกับตัวเอง เหมือนคุณทุ่มเทมากๆการงานนั้นก็เลยส่งผลในเรื่องของการได้เงิน บางท่านอาจจะเป็นงานเร่งงานด่วนที่ได้เงินแบบปุบปับฉับพลันหรือบางท่านอาจจะได้โชคลาภแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้อาจจะเป็นโชคจากเรื่องของงานอาจจะเป็นโชคลาภลอยแบบนั้นก็เป็นไปได้นะคะก็มีเกณฑ์จะได้เงินได้ทองแต่ก็มีเกณฑ์เสียเงินเสียทองเหมือนกันนะเพราะว่า The Devil ขึ้นมา อาจจะหมายถึงคุณจะเสียเงินกับสิ่งที่อยากได้หรือเสียเงินเกี่ยวกับ เรื่องของ call center หรือคนที่หวังผลประโยชน์กับคุณนะคะ ก็ต้องระมัดระวังดีๆบางท่านก็ถ้ายื่นกู้ในเรื่องของการซื้อบ้านก็มีโอกาสจะผ่านนะคะจะติดขึ้นมาอาจจะได้เซ็นสัญญาไว้และถูกตอบรับถูกอนุมัติอะไรแบบนั้นก็ได้มีเกณฑ์กันได้รถมีเกณฑ์กันได้บ้าน หรือถ้าใครรอการเดินทางไกลไปต่างประเทศก็มีโอกาสจะได้ไปนะคะ เหมือนจะถูกอนุมัตินะคะ ก็เป็นเรื่องดีที่จะเป็นเรื่องของการได้เงิน บางท่านก็ ช่วงนี้เดินทางบ่อยอาจจะต้องระวังในเรื่องของการเสียเงินที่จะเยอะขึ้นด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพของคุณนะคะสุขภาพของคุณเป็นอย่างไร โอ้คุณดู มีในเรื่องของระวังอุบัติเหตุนะคะ อุบัติเหตุตกจากที่สูงอะไรแบบนั้น บางทีก็ไม่ระวังตัวเนาะการเดินเตะนู่นชนนี่การเป็นบาดแผลอะไรแบบนั้น แล้วก็สเตรงแต่คุณเป็นคนที่เข้มแข็งค่ะแล้วก็ ร่างกายแข็งแรงมากขึ้นขยันหมั่นเพียร เหมือนคุณมีระเบียบวินัยในการออกกำลังกายในการกินในการนอนมากขึ้นทำให้คุณดูมีความแข็งแรงในเรื่องของสุขภาพร่างกายมากขึ้น ก็ดูแลตัวเองได้ดีค่ะ บางท่านก็สวยขึ้นหล่อขึ้นในช่วงนี้นะคะอาจจะไดเอทหรืออาจจะแบบลดหุ่นอะไรแบบนั้นก็ได้ ดูมีวินัยในการ ลดหุ่นมากขึ้นหรือการกินการนอนมากขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักขออ่านในเรื่องของความรักเนาะเพราะว่ามันมีไพ่ถ้วยขึ้นมา คนที่ ช่วงนี้คุณดูโดดเด่นคุณมีเสน่ห์นะคะสำหรับคนโสดก็ช่วงนี้อาจจะ มีคนที่เป็นชาวต่างชาติหรือเป็นคนที่คนละภาษากับคุณมาชอบมีโอกาสได้พบได้เจอจากในเรื่องของงานการไปสัมมนาการไปร่ำเรียนอะไรก็แล้วแต่มีเกณฑ์ที่คุณจะดึงดูดในเรื่องของความรักเข้ามาคุณมีเสน่ห์ในช่วงนี้มากๆมีเกณฑ์จะอาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้ค่ะมิถุนตุลกุมชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกหรือ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้ มีเกณฑ์จะได้พบได้เจอ เป็น ปิ๊งรักแรกพบได้เหมือนกัน หรือบางท่าน ถ้าคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีโอกาสจะชัดเจนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะลงหลักปักฐานหรือก้าวต่อในความสัมพันธ์ได้อย่างมั่นคง แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะ พูดถึงในเรื่องของการวางรากฐานการแต่งงานได้ด้วยเหมือนกัน ก็เป็นการเริ่มต้นด้วยดีนะคะสำหรับความรักที่ไม่ชัดเจน ส่วนความรักของคนมีคู่ช่วงนี้ดูสวีทหวานแหววกันดีนะคะ ดูมีแรงปรารถนาในเรื่องของ 18 บวกกันมากขึ้น หรือไม่ก็เป็นช่วงที่พูดอะไรกัน แล้วก็คล้อยตามกันมากขึ้นไปในทิศทางเดียวกัน การเข้าอกเข้าใจกัน แล้วรู้สึกว่า เหมือนกลับไปทำตัวเป็นเด็กๆเนาะ คุยกันในเรื่องของ พูดกันได้ทุกเรื่องอะ เหมือนทำตัวเป็นอโนเนะกันได้อะไรแบบนั้น เป็นแบบเด็กๆอะ คุยกันในเชิงที่แบบ ไม่ใช่เชิงวิชาการ คุณคุยกันได้ทุกเรื่อง เป็นช่วงที่คุณแบบ อาจจะเห็นพ้องต้องกันในบางเรื่อง หรือ รู้สึกว่าเข้าอกเข้าใจกันในช่วงนี้ อาจจะได้เดินทางท่องเที่ยว อาจจะได้เดินทาง หรืออาจจะได้เจอกันบ่อยขึ้น จากการที่ทำงานอาจจะอยู่ไกลกัน ก็ช่วงนี้ดูจะสวีทกันมากขึ้น จะได้เจอกันมากขึ้น ความรักดูเติบโตมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของบทสรุปแล้ว ในช่วงที่ ดาวพระพฤหัสจรอยู่ในภพเรือนวินาศจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีกรกฎอีกคะ สดใหม่ คุณจะได้ชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น การบินขึ้นที่สูง หรือการทะเยอทะยาน เหมือนความทะเยอทะยาน การพุ่งเป้าหมายกับชีวิตของคุณมันจะมีแบบมีแผน มีความสำเร็จเกิดขึ้น เหมือนคุณมีวุฒิภาวะการเป็นผู้นำมากขึ้น ดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วก็ไม่ว่าคุณตัดสินใจในด้านใดก็แล้วแต่คุณดูโดดเด่น การมีชื่อเสียง การมีเงินทอง คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง และก็เป็นช่วงที่คุณตัดสินใจด้วยสัญชาตญาณของตัวเอง แล้วนำพาตัวเองไปสู่จุดเป้าหมายความสำเร็จได้ ศัตรูพินาศ ไม่ว่าใครทำร้ายคุณ เขาจะเหมือนกับจะเจอสิ่งที่เขาทำ ศัตรูพินาศนะคะ เหมือนกับศัตรูแพ้ภัยเนาะ ในช่วงนี้คุณดูโดดเด่น ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็ขอให้เชื่อใน intuition เชื่อในจิตวิญญาณของตัวเอง คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คุณมีเซนส์ที่ดี เป็นช่วงที่คุณจะก้าวข้ามผ่านปัญหาไปได้ด้วยความรู้ความสามารถด้วยสติปัญญา บางท่านอาจจะได้เรียนรู้สิ่งเก่าๆ หรืออาจจะได้กลับไปร่ำเรียนบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะทำมานานแล้ว หรือบางท่านก็ช่วงนี้ดูเฉิดฉาย ดูเป็นผู้นำมากขึ้น การเป็นผู้นำการมีหน้าที่รับผิดชอบที่สูงขึ้น การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบนั้นก็ได้ ชีวิตของคุณเหมือนได้เจอเส้นทางที่มันมีความสุข ก้าวหน้าในสิ่งที่คุณเลือกแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ การเปลี่ยนแปลงนี้จะนำความก้าวหน้าความสุข ความสำเร็จมาสู่คุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกทางใดก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยมือของคุณ โอกาสกำลังมาขอให้คุณคว้าไว้ แล้วก็ทะเยอทะยาน แล้วก็ลงทุนลงเหมือนกับทุ่มเทกับมัน แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ การที่บอกว่าคุณมีโอกาสเข้ามา แต่คุณรอคอยโอกาส ถ้าคุณไม่ลงมือทำก็เปล่าประโยชน์นะคะ ถึงดวงดาวจะดีแค่ไหน ถ้าคุณไม่ลงมือทำดวงดาวก็เป็นการแค่โคจรไปตามกาลเวลาของเขา แต่เมื่อดาวดีๆเกิดขึ้น การโคจรดีๆเกิดขึ้น ถ้าเราลงมือทำนั่นคือจังหวะโอกาสที่คุณจะได้ก็คือความสำเร็จ การมีชื่อเสียง การมีเงินทองโอกาสต่างๆ จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารัก หรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทาง ทางช่อง Super Thanks ก็ได้ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์ กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนมหมอหนิงมา แล้วก็สำหรับการคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ